สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกแล้วนะฮะ วันนี้จะมืดหน่อยแต่ว่า คือ ผมมีเวลาแค่นี้เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งวางระบบท่อประปาเสร็จนะฮะ คราวนี้ตรงนี้นะมันเป็นเนินเป็นโพนเนาะพี่น้องเนาะ โพนเตาถ่านเก่านะตะกี้ วันนี้มันเลยผมเลยคิดว่าจะ ทำเป็นบ่อ เลี้ยงหอยนะฮะ สองหอยตอนนี้ผมเอา หอยเชอรี่สีทองกับหอยโข่งใต้มานะครับ เบิ่งครับพี่น้องพุทธก็คืออยู่ มันจะเป็นบ่อให้เฮาบนนี้เนาะมาลองดูกันนะครับ <laughs> อันนี้คือตัดไว้นะครับตัดไว้ก็ ที่อยากทำเพราะว่าผมคิดว่ามันระบายได้นะมันระบายมันเป็นเนินแล้วมันจะระบายน้ำได้นะ ก็เลยอยากลองดูเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะอาจจะมืดค่ำหน่อยผมอาจจะ ทำเสร็จแล้วค่อยถ่ายนะเพราะว่า มีเวลาแค่นี้จริงๆฮะวันนี้ก็ทั้งวันมืดมือมืดนั้น กลับมาบ้านเป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับลุยกันเลย ครับท่านผู้ชมครับ เปลี่ยนแล้วเนาะคุณอ่ะฝนออกไป เคี่ยวออกไป <laughs> มันมีแต่น้ำนะน้ำบักทันมันไม่นั่นหรอก นะครับก็เลยเคี่ยวออกไปแต่ ตอนนี้ยังมีต้นนี้นะฮะนี่ มันเป็นต้นอยู่มันเนี่ย ถึงโพนเนาะพี่น้องเนาะโพนปวกนะครับ โพนปวกมันไงเลย ก็จะเกือบครึ่งเมตรผมว่าครับเนี่ย ก็จะขุดพวกนี้ออกนะฮะ ขุดออกแล้วก็จะปรับให้มัน ตรงก็เอียงไปฝั่งนี้นิดนึงเอียงไปใส่ต้นไม้ต้นบัก กล้วยบักฮุ้งนี่เนาะ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชม มาลุยกันเลย ครับผมตอนนี้ก็ พอสมควรแล้วหมายถึงว่า เห็นพื้นที่พอสมควรนะครับเห็นไหมครับพี่น้อง มันจะเอียงมาฝั่งนี้เนาะแล้วก็ลาดลงอย่างนี้นะครับ ลาดลงอย่างนี้เนาะฝั่งนี้ก็ลาดลงอย่างนี้ปึ๊บ ฝั่งนี้เนาะบัดนี้พี่น้อง ฝั่งนี้มันก็จะลาดอย่างนี้นะ ลาดมาอย่างนี้เนาะฟืบฟืบ ฉะนั้นเราก็ต้องทำบ่อ ฟืบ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  เอียงมากขนาดนี้แล้วก็พยายามระบายน้ำตรงนี้นะมุมนี้ เพราะว่าต้นไม้เขาอยู่นี่เนาะ ใส่ต้นไม้นะครับฟืบระบายน้ำตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กิ้งกือครับกิ้งกือ โอ้เพียบ ครับผมปวกเนาะตัวปวกเดี๋ยว เอาไปสับๆเราไปให้บ่ออยู่นานะครับ รายการแล้วอันนี้ก็ได้ รากคอยนะ เหลืองหุยหุยเลยนะโอ้เป็นแต่เป็นยาดีเลยเนาะเราบ่มีความรู้นะ รากต้นขัดเขา เอามาแก้ปวดเข่าปวดขาและโรคเกาต์นะไปต้มกิน ครับผม รื้อออกเสร็จแล้วครับพี่น้องมันเนี่ยวนนะ แต่ว่า ก่อนที่จะเกียร์เนาะเกียร์นะฮะ ก็คือจะเอาดินเกียร์ตรงนี้นี่ที่มาให้แต่มันเสมอนี่ เอาไม่เป็นขอบบอนะพี่น้องเนาะ แต่ไม่ได้ปั้นนะ ก็คือนี่ฮะ เอามาใส่กระสอบปุ๋ยนี่นะ นี่ก็คือโกยเอาดินนะรวดนั่นเนาะอ๋อได้โกยเบิ่งจากกระสอบครับ นี่ครับ กระสอบก็เป็นกระสอบเก่าเนาะกระสอบเก่ากระสอบขาดนะครับ ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว ก็มาโกยดินนะครับพี่น้อง ทำให้ FC ทางประเทศจีนดูนะครับเผื่อแกจะงง ฟังภาษาไทยเขาไม่เข้าใจนะ ไม่ได้โกยดินเขาเนี่ยฮะ เฉินหลง you I want โกย <laughs> ว่าจะเป็นภาษาเรา สอบทรายก็ได้ เราต้องไปซื้อทรายนะครับ มีง่ายกว่านี้อีกนะฮะแต่ว่าผมไม่มีเวลาเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปนึงฮะ ขอบบ่อ อันนี้ขอบบ่อด้วยดินนะครับ ขอบบ่อด้วยดินนะฮะโดยใช้เนี่ยฮะกระสอบปุ๋ยขาด มีง่ายกว่าดินอีกนะฮะเดี๋ยวผมจะบอก เดี๋ยวจะทำอีกคลิปนะ แต่ว่าอาทิตย์นี้เอาแค่นี้ก่อนเนาะ โอ้ยเนี่ยก็ไปวาง รอบบ่ออย่างเงี้ยฮะ วางไปเนาะ ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชม โกยๆแล้วก็เรียงกันมาเนาะมันกระสอบทรายเนี่ยเนาะ ป้องกันน้ำท่วมนี่นะ ฟืบ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับผมตรงนี้เราก็วางขอบบ่อใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ คราวนี้ปรับเกียร์อะไรเรียบร้อยแล้วเราจะให้น้ำ ไหลไปประมาณนี้นะฮะ ตอนแรกผมว่าจะทำท่อระบายสองแต่ว่า ทำท่อระบายเดียวคราวนี้ก็เลยจะกั้นนะฮะ กั้นก็คือเอา กระสอบกั้นกลางเพราะว่าจะเลี้ยงหอย เชอรี่สีทองกับหอยโข่งนานะครับโข่งใต้ มันจะกินกันนะฮะถ้าเราไม่กั้นนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาปูบ่อแล้วก็กั้นกันเลยนะครับ พอลืมบอกไปนะฮะปูบ่อคือเราต้องเอากระสอบปุ๋ยปูก่อนนะปูพื้นก่อนไม่งั้นมันจะขาดนะพยางจะขาด เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะ ผมจะกั้นนะฮะกั้นโดยเอาอันนี้ขึงก่อนเอาลวดขึงแล้วก็ตะข่ายใส่แล้วก็ จะวางกระสอบตรงนี้นะฮะแต่ว่าผมจะเอาผ้ายางมาปูก่อนผ้ายางดำโอเคครับ ครอบผ้ายางก็อยู่นี่แหละฮะ ปัญหาคือหนึ่งคืออยาก เอาผ้ายางขึ้นด้วยเพราะว่าแช่ไว้2 วันแล้ว2 คืนแล้วนะเพราะว่า มันเหม็น จะเอา พวกสารเคมีอะไรออกโอ้น้ำดำเลยนะ กลัวว่าสัตว์ น้ำเราจะตายนะครับ เราก็ต้องแช่ไว้ มันก็ดีขึ้นนิดหนึ่ง เดี๋ยววางไว้ก่อน เนี่ยครับเดี๋ยวจะเอาพยางปูฝั่งนี้เนาะเรากระสอบทับนะฮะ จะได้เป็นในนั่นนะ แต่ว่าก่อนที่จะเอากระสอบทับ เดี๋ยวพยางปูก่อนนะเพราะผมจะใส่ ตัวระบายน้ำตรงนี้อีกทีนะครับ ครับผมถึงนี่แล้วเนาะ ต้องเอานี่ใส่นะครับ เอาที่ขั้นระบายน้ำ ก็เป็นท่อธรรมดาแต่ว่าปิดนี่นะปิด เงี้ยงเขียว แล้วเราค่อยจะเอากระสอบทับ เนี่ยวางไว้ให้มันกลางๆหน่อย กลางหน่อยแล้วก็เอากระสอบทับนะ มืดแล้วนะ <laughs> เฮ็ดจนมืดครับน้องพี่น้อง ครับท่านผู้ชมครับสำเร็จเสร็จสับ <laughs> โอ้มืดนะเนาะ มืดเพราะว่าผมไปนั่นไปนี่อยู่นะครับไปทำไอ้ คอนโด ปลวก ก็ เรียบร้อยนะฮะ ปัญหาคือผมรีบเพราะว่าผมเอาหอยมานะครับ ซื้อหอยมาใน 2-3 มื้อแล้วนะครับตั้งแต่วันศุกร์ ผมกลัวมันตายนะผมก็เลยรีบทำบ่อ จริงๆถ้าไม่รีบคือหนึ่งเราต้องทำบ่อให้มันเสร็จก่อนเนาะไล่คืนไปฮะ เราบ่อให้มันเสร็จแล้วค่อย ไปเอาหอยมาปล่อยเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ออมนะครับนี่เดี๋ยวไกลมากว่าหนึ่งนะมือเดี๋ยวสิ ถ้าแม่เราอยู่เราก็สิค่อยๆออมให้ไปนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูนิดนึงนะฮะอันนี้คือผม เลี้ยงหอยนะฮะ หอยที่ผมเลี้ยงตอนนี้ ฝั่งนี้นะฮะ คือหอยอันนี้หอย หอยโข่งใต้นะฮะ หอยโข่งใต้ตัวก็จะดำๆหน่อยนะ หอยโข่งใต้ไปซื้อที่อุดรนี่แหละเขาก็ซื้อมาจากเว็บนั่นนะฮะ จาก Lazada Shopee อะไรของเขานะ ตอนนี้ประสบการณ์คนเลี้ยงเขาบอกว่า มันตายเนาะเขาซื้อมาหลายคู่อยู่มันตายนะครับ แล้วก็ เขาก็เลยค่อยๆเลี้ยงไปกว่าจะได้นะฮะ โอ้นู่นฮะ ไต่ไปโน่นแล้วฮะท่านผู้ชม สปีชีส์แต่ว่ามันมีนี่อยู่ฮะมันมีไอ้เคียงเขียวนี่อยู่กั้นไว้อยู่นะฮะเพราะว่าเราเอา กระสอบทับไว้เนาะ สอบทับส่วนไว้ครับคันนู้นไตออกพี่เด้อพี่น้องนะ ก็จะไปอยู่ซอกนั่นก็เรื่องมันเนาะ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นหอย เชอรี่สีทองนะครับ กำลังมาเนาะให้เชอรี่สีทองช่วงนี้เนาะ ก็เลี้ยงไว้กินไว้อย่างสิ้นนะครับไม่ได้กล้าว่าเลี้ยงไว้ขายครับ เนี่ย เชอรี่สีทองเนื้อมันจะสีทองเดี๋ยวตอนกลางวันเดี๋ยวผมจะ มาถ่ายให้ดูอีกเนาะ เริ่มไต่ออกมาแล้วนะครับ ฝั่งน้ำลึกนี่ให้หอยเชอรี่สีทองเพราะว่า ฝั่งน้ำตื้นเนี่ยหอยปังเนี่ยมันจะชอบไข่ อยู่บน ดินนะครับ เดี๋ยวนี้ผมมาคราวหน้าผมอาจจะ เอาดินโกยๆให้มันสูงขึ้นนะฮะ ว่าตอนนี้ระดับน้ำเราก็ไม่รู้เนาะ เราก็เพิ่งทำเสร็จน้ำมืดนะครับ ก็จะเอาดินใส่เพราะว่าเวลามันไข่เนี่ย มันจะได้อยู่ตรงนี้โอ้มดป่ะเนี่ยแม่มดเต็มเลยนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆปรับไปเนาะ อันนี้ก็ ปล่อยน้ำพึ่งใส่นะฮะ มดจะกระสอบเนาะ มาจากดินคือว่าเนี่ย
อันนี้น้ำดินเด้
สงสัย อันนี้ก็เป็นท่อระบายน้ำนะที่ผมทำไว้แล้วก็ปิด เอาตะข่ายปิดไว้นะเพื่อให้มันไหลไปตรงนู้นเพราะว่าผมปล่อยน้ำ ไม่ทำให้ดูละเดี๋ยว อีกบ่อหนึ่งผมจะทำให้ดูอันนี้ผมรีบไปหน่อยนะ อันนี้ก็ปิดระบบน้ำก็ปล่อยตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้นี่ ตอนแรกผมเจาะมันดูใหญ่เกินไปนะฮะ แล้วมันรั่ว ผมก็เลยเอา จุ่มจุ่มจุ่มกันเนาะแล้วก็เคเบิลท้ายรัดนะครับ ง่ายดี <laughs> เพราะว่าขอบบ่อเราเหลือเยอะนะเราก็เลยทำได้เยอะพอสมควรนะ ก็ประมาณนี้ครับโอเคครับเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวผมจะตอนกลางวันเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูเนาะ วันนี้ทุลักทุเลมากเลยรีบเกินไปเพราะว่าเราเอาหอยมาก่อนปัญหา แต่ถ้าทำ บ่อก่อนจะดีมากเลยนะบ่อนี้คงเป็นบ่อถาวรนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นดินเนาะ คราวนี้ผมจะเสริมขอบบ่อหรืออะไรก็ว่าไปเดี๋ยวผมมีวิธีอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ต่อไปในภายภาคหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาตรงนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้นะครับมั่ง พ้นเฮ็ดบ่อเลี้ยงหอยนะครับขออนุญาตลาตรงนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ